โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming 19 นะฮะ วันนี้เราจะมาพาคุณผู้ชมนะครับมากู้รถ10ล้อสักหน่อยนะครับ ผลงานคุณน้อยเกมนะทุกคนนะนี่เห็นไหมนู่นครับอยู่ตีนเขานู่น ผลงานคุณน้อยเกมนะฮะโอ้โหสร้างคอนเทนต์ไว้นะครับ10ล้อตกเขานะฮะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมเอารถแมคโครนะครับผมแล้วก็รถไถนะฮะเอามากู้รถกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคลิปนี้จะกู้ได้หรือเปล่านะครับ เจ้าตัวไม่มาด้วยนะวันนี้มากับเสี่ยปาล์มนะครับผมสองคน คนทำไม่มานะคนทำไม่มา
ผมต้องขอและไม่รับผิดชอบด้วยนะ
ใช่ใช่คนสร้างเรื่องไม่มานะฮะโหโคตรชันเลยอ่ะทุกคนรถแมคโครนี่ตีลังกาหรือเปล่านี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไม่แน่ครับ
เอาแขนทิ่มไว้เอาแขนทิ่มไว้ เอาแขนทิ่มไว้ก่อน นั่นแหละ
ไม่อยู่ตอนเนี้ย
อยู่ปะน่ะ
เออไม่อยู่
ชิบหายแล้ว เราต้องเอารถแมคโครดันอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องปลดไม้ออกก่อนไหม
เราเลยเราเลย
ปลดเลยนะ โอเคให้ไม้มันปาล์มเขี่ยไม้ออกก่อน ตอนนี้มันติดกับไอ้ต้นไม้อยู่
ไปหนึ่งจะ
ปาล์มเอารถแมคโครเขี่ยไม้ออกได้ไหม
ไม่โกจะตีลังกาอยู่ไปเลย
<laughs> เฮ้ยเองต้องเฉียงไว้อะ ต้องเฉียงล้อไว้มันถึงจะไม่ไหล เอ้ยนั่นแหละเอ้ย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 ปาล์มจะหลุด
เดี๋ยวผมทำเครื่องช้า
ตอนนี้รถสิบล้อมันติดกับต้นไม้อยู่นะฮะ เขี่ยไม้ออกก่อน เออแหละปาล์มเขี่ยทิ้งไปเลยไม้ไม่เอาละ
ขาดทุนครับช่วงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเอารถไถมาต่อโซ่ไว้หน่อย
เอารถด้วย
ชิบหายแล้วเราต้องเอาผานเกาะไว้แล้วเดี๋ยวเชี่ยแล้วปาล์มเชี่ยรถไถรถไถเหี้ย รถไถ รถไถไปแล้ว รถไถ โอ้โหยัดเข้แม่งมันชันเกินทุกคน แล้วรถไถไม่ไหลลงเลย โอเคเฮ้ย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  อุ้ยปาล์มพี่ต้องเอาผานเกาะไว้ว่ะ เฮ้ยปาล์ม
เอาฝาน ใช่ไหมเอา
ไอ้ปาล์ม
ไม่ต้องเอาฝานลงเอาฝานลงไอ้จิ้งไหล
พี่อยู่ตีนเขาตอนนี้แม่งรถไถไหล เชี่ยมากเลย ไปไงวะนี่ เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
ไม้หมดยังนี่หมดแล้ว
โอ้หน้างานแบบคนลำบากเลย โอ้โห
ไม่พาคนทำมาด้วยนี่
คนทำเขาไม่มาด้วยนะวันนี้ อ้าวเนี่ยโซ่ไหลปาล์มโซ่หลุด
ฮะ
ปาล์มโซ่หลุด ไปไหนละ โซ่ไปไหนละ
ซื้อใหม่เลย ซื้อใหม่
อู้ตาย เอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเอาโซ่ใหม่ก่อน โอ้ยวะ วันนี้มันอะไรวะเนี่ย มาเอาใหม่ <laughs> โซ่หลุด โซ่ไหลว่ะเย็ดเข้ เอาใหม่ดิ
ตัวไรตัวไร
นี่โซ่อยู่นี่เดี๋ยวพี่เอารถไถมาต่อเอา เฮ้ยเย็ดเข้แม่งโซ่ไหลว่ะ หายไปเลยอ่ะ ไอ้เปา
ฮะ
ไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ยยัดเข้มันชานเกิน หาถอยหลังขึ้นหน่อย ไหนว่าโซ่อยู่ไหนวะ โซ่อยู่นี่ ตอนนี้เราได้โซ่แล้วประเด็นคือเราจะขึ้นยังไงก่อน <laughs> เปล่าโอเคแล้วถ่ายพี่ไม่ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่พี่คอหักไปแล้วมั้ง
ไม่โกลัวด้วยนี่ตีลังกาเนี่ย มาพี่ไม้พร้อมแล้วนี่
พร้อมดันยังพร้อมดันยัง แมคโครพร้อมนะ บอกว่าแมคโครจะไม่ตีลังกาลงนะ
ไม่แน่ครับ
โอ้ เออปาล์มพร้อมแล้ว ปาล์มดันหน่อย
ได้ ไล่ยังไล่ยัง
อย่างนี้พี่กำลังอันนี้อยู่ ลากไม่ไปเลยว่ะปาล์มเองต้องเอา ไอ้เมื่อกี้แมคโครเขี่ยตูดแล้วแหละ เองต้องดันขึ้นอ่ะเองเดินหน้ามาด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย
เฮ้ยจกไว้จกไว้ <laughs> กู โอ้ยแมคโคร โอ้เขาเชื่อเลยแบบ นี่แค่แมคโครตีลังกาลงว่ะ แมคโคร
โอ้เขาแท้
โอ้ยมาช่วยเขาแท้ๆเลย ไปใหม่ไปใหม่
ๆพี่ไม่ไอเอาต้นไม้ตรงนั้นออกเลยผมมองไม่เห็นเมื่อกี้
ตอนไหนอ่ะ
ไอ้ตรง ท้ายรถสิบล้ออะ
ตอนนี้เหรอ
ที่มันติดต้นไม้อยู่ ตีลังกาสองเลย
อ่ะ มาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
มาขึ้นครับ
ขึ้นได้ไหม
ฝั่งไหนนี่ไม่ฝั่งไหน
ขวาขวาขวา เองเดี๋ยวเองเลี้ยวขวานะปาล์มทีนี้ เลยต้นไม้ต้นนั้นมาแล้วก็เลี้ยวขวา นั่นแหละแล้วก็เองทิ่มขึ้นมาเลย แหละทิ่มเลย นั่นแหละแล้วเองก็เดินหน้ามาเลยทีนี้ พี่แย่อยู่เอาเองเลี้ยวไปไหน
ไม่มันต้องให้แมคโครตรงอ่ะ ไปหนึ่ง
ระวังพลิกไปเหมือนเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้เห็นช็อตเด็ดเลยป่ะ มาช่วยเขาแท้ๆเลยไอ้ปาล์ม เป็นไงทีนี้
รถไถด้วย
รถไถนี่ตีลังกาไปไม่รู้กี่ตลบแล้ว ถ้าชีวิตจริงนี่คอหักไปแล้วมั้ง
ผมล็อกไว้กับต้นไม้แล้ว แมคโครด้วยตาย
แมคโครตีลังกาไปเลยอะ
ไป ไปเลย
ไป
ไป
ไม่ขึ้นว่ะปาล์ม
ได้ไหม มันติดต้นไม้
เดินหน้ามาด้วยอ่ะปาล์มต้องเดินหน้ามาด้วย เดินหน้าดันอ่ะ ได้ไหมอ่ะของพี่ลากไม่ขึ้นเลยว่ะพี่ว่าพี่ใช้รถอีกคันหนึ่งดีกว่านะ ได้ไหม
เดี๋ยวไปลองก่อนลองก่อน
ไม่ขึ้นอ่ะตอนนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
มันลากไม่ไปเลยอ่ะดูดิ แต่แมคโครดันมาเรื่อยๆน่าจะได้อยู่นะถ้าแมคโครดันตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดันไอ้ ดันรถไถดีกว่า
ฮะ
ดันรถไถ
เองมาลากรถไถดีกว่าเองเอาบุกี้มาเกาะรถไถแล้วก็ดึงเลยอ่ะ เกาะตรงนี้ก็ได้ไอตรงผ่านมันก็ได้ ว่าน่าจะขึ้นอยู่นะ เฮ้ยเองขับดีๆเฮ้ยตะแคงไปแล้วนั่น
<laughs>
เรียบเลี้ยวขึ้นมาเลยไอ้ปาล์ม นั่นแหละดันตูดดันตูด
เออ
ปาล์ม ไปแล้ว
ยังผมปล่อยไปอยู่
จับ
ไม่ผมปล่อยอยู่
เชียแล้ว
เออเดี๋ยว
มาเลยเกือบ
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวพี่เดินหน้านะ นั่นแหละมาดันมาเลยดันมาเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ปาล์ม แล้วไปโคเองอ่ะ เฮ้ยแล้วไถพี่คว่ำอ่ะเดี๋ยว โอ้ไม่ได้เหรอไอ้ปาล์มยัดเก้แม่งยากจริง งานนี้ยากจริง
เอาไว้เอาไว้ไป
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนพี่ไปเอายักษ์แดงมาดู จะขึ้นได้เปล่า ยักษ์แดงพี่ว่าน่าจะสุดๆแล้วแหละ เดี๋ยว ซื้อยักษ์แดงก่อน
เอาอีกแล้วพี่ไว้อีกแล้ว
เดี๋ยวเองขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเอายักษ์แดง ว่ายักษ์แดงนี่ลากขึ้นแน่นอน
ตีลังกาอีกแล้วเลย
เดี๋ยวเจอยักษ์แดงเรานะฮะ โอเค ดับไว้ก่อนดับไว้ก่อน ยักษ์แดงยักษ์แดง นี่ปาล์มเดี๋ยวเจอของแท้ แต่วะ
ไม่ไม่โกตีลังกาอยู่ตอนเนี้ยติดต้นไม้อยู่
เองต้องช่วยตัวเองก่อนแล้วแหละจังหวะนี้ อ่ะ นี่เดี๋ยวเจอยักษ์แดง พี่กำลังไป ถ้ายักษ์แดงน่าจะแรงสุดแล้วแหละ ในบรรดาการลากเนี่ย ต่อไม่ได้ปะ ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อพ่วงไม่ได้อะ
ฮะ ได้ไหม
เดี๋ยว น่าจะได้อยู่โซ่มันอันนี้
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเหยียบแล้วโอ้ยพี่เหยียบไปแล้ว ใช่แล้ว เอาแล้วพี่มาอยู่ฝั่งนี้โซ่กลับด้านไปอยู่ฝั่งโน้นอะไรวะเนี่ย
ไม่โก แล้วไม่โกยกแก่แล้วตีลังกาเลยนะ
เองยกสูงไม่ได้ปาล์ม ต้องถ่วงอ่ะต้องถ่วงอ่ะ แต่ละปาล์มปล่อยก่อน พี่ต่อเอาใจยากอยู่กับโซ่นี่
เอาเลย
ไปแล้วทีนี้ เจอยักษ์แดงเดี๋ยวเจอยักษ์แดง
โคตรไม่โกตีลังกา สองรอบด้วย
<laughs> ตีลังกา ตีลังกาสองรอบด้วยนะประเด็น โชว์ จริงๆเขาต้องเอารถเคนไม่ใช่เหรอปาล์มเราไม่มีรถเคนอ่ะ
ใช่ตามจริงมันต้องมีรถลากไอ้ด้านบนนะ โยนเชือกลงไปอะ ไหลไหมเนี่ย
ไม่ไหลไม่ไหล
หนีไหม
ฮะ
แน่นะ
ไม่ไหลอันนี้ไม่ไหล
แน่นะ
โอ้ ลดราคาต้องแพงอะปาล์ม
ไหลมาไหลมา อีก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 
เอา
อีกอันนี้อีก อีก โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปโกแป๊บนึง
มันติดต้นไม้อ่ะเองต้องไปดันตูดแล้วแหละหรือไม่ก็ดันหัวก็ได้ปาล์มดันหัวให้หลุดจากต้นไม้อ่ะ พี่ว่าเองอยู่ทรงนั้นพี่ว่าเองตีลังกาอีกแน่นอน หรือจะดันอะไรดันรถเหรอ
แป๊บนึง
ติดต้นไม้ว่ะตัดต้นไม้ออกดีไหม
เดี๋ยวผมให้กระดาษแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรถไหล เออ
ไปเคลียร์เคลียร์ <coughs> เคลียร์เคลียร์ปาล์มเดี๋ยวปาล์มเคลียร์พี่ นั่นแหละเออนั่นแหละ แหละ มันเกาะว่ะ มันเกาะอยู่อะมันเกาะอยู่กับคัสซีอะตอนเนี้ย ตัดต้นไม้ไหมอะ เดี๋ยวปาล์มตัด
แป๊บนึงแป๊บนึงเออ
เฮ้ยเชียร์แล้ว
เดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บนึง
เฮ้ยมันจะหลุดแล้วนะเฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ ไปปั๊ม <laughs> เตะแมคโครติด <laughs> เชื่อแล้วไปแมคโครไปแล้ว อะไรวะ
เออเบรกไม่อยู่เลย ไหลออกเนี่ย
ไปแล้วแมคโครไปแล้ว
ไป
เฮ้ยมันจะขึ้นได้นะ
ไปรอบสามแล้วเออ
เฮ้ยเหมือนจะขึ้นได้นะ
ไปแล้วใช่ไหม
แล้วแมคโครอยู่ไม่อยู่งั้นน่ะ <laughs> ปาล์มทำอะไรอ่ะ
จะมาเยี่ยมเลยดิ
เดี๋ยวรถพี่อันนี้ขึ้นได้เรื่อยๆอยู่
ถ้ายังไม่ผิดตั้งคลิปมันให้มาช่วยคนอื่นไว้
ฮะ อันนี้ต้องไปช่วยแมคโครอีกไหม
ตั้งคลิปมันบอก ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมลากไม่ขึ้นว่ะ
สะพานสุดท้ายแล้วครับกู้รถ
เชื่อแล้ว
ไม่มาแล้ว ไม่กลัวหลังไป กำลังขับไป
โอ้ยแค่
สุดยอดเลยใช่ไหม
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โหคัดซีบิดเลยนี่
ไม่โคเบี้ยวตั้งคันแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ขายซากเกิดไม่โคอ่ะ
<laughs> เหมือนมาไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ 7K กว่าจะขึ้นได้โอ้โห แมคโครขายซากไหมอ๋อยังได้ยินเสียงอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังเดินขึ้นมาอยู่
เย็นเย็นกำลังขึ้นอยู่
ไม่ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ ไปอีกรอบนี่งามเลยนะ ได้ช็อตเด็ดไปลง TikTok แล้วตอนนี้ไม่ได้ลงนานนะ เดี๋ยวตัดลงหน่อยเดี๋ยวสักพักนี่แหละ เดี๋ยวตัดลงวันนี้เลย เดี๋ยวเองคอยไปดู <laughs> ไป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  เฮ้ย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 
เอ้
ไปอีกไปอีก
ย
ขึ้นได้แล้ว
ก็นาที
ขึ้นได้สักที โอเค เดี๋ยวดับเครื่องหน่อย โอ้เย็ดเค ทางมดรถ
ลงไป
เฮ้ยปาล์มคัดซีบิดนะนี่
แมคโครพังหมด
คัดซีบิดหมดเลยอะ เมื่อกี้
แมคโครพังหมด
ทางมดแมคโครนี่หักครึ่งแล้วถ้าเป็นชีวิตจริงอะ อ่ะโอเคก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะครับผม
เมื่อกี้ยังติดอยู่
มากู้รถนะครับผมอันนี้ผลงานคุณนักเกมนะทุกคนนะ <laughs> อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมกับเซปามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม